เมื่อม่านผ้าแดงขาวค่อยๆ ถูกดึงออกจากตัวรถภาพที่ปรากฏตรงหน้าทำให้ทั้งโชว์รูมถึงกับเงียบกริบ ทุกสายตาจับจ้องไปยังวัตถุเคลือบสีฟ้าฟ้าเทอร์ควอยซ์เมทัลลิกที่เปล่งแสงสะท้อนกับไฟสตูดิโออย่างนุ่มนวล ราวกับภาพในหนังไซไฟระดับโลกรถคันนั้นไม่ใช่เพียงแค่ยานพาหนะ แต่มันคือ ประตูสู่อีกมิติของเทคโนโลยียานยนต์ แอลมันมีชื่อว่า Micro สองพันยี่สิบห้า Micro สองพันยี่สิบห้า คือรถยนต์ไฟฟ้ารุ่นใหม่ล่าสุดที่สะท้อนภาพของอนาคตได้อย่างสมบูรณ์แบบ การออกแบบที่ดูเหนือจริงเทคโนโลยีภายในที่ก้าวกระโดดและการนำเสนอที่เต็มไปด้วยรายละเอียดที่คำนึงถึงทั้งประสิทธิภาพและความรู้สึกของผู้ใช้งาน ทุกส่วนของรถถูกออกแบบมาอย่างพิถีพิถันตั้งแต่เส้นสายของตัวถังจนถึงรายละเอียดของไฟหน้า และเบาะหนังภายในที่ให้ความรู้สึกราวกับอยู่บนเครื่องบินชั้น First Class ไฟหน้าดีไซน์เฉียบคมแบบเลดเส้นยาวต่อเนื่องจนเกือบแนบเนียนไปกับฝากระโปรง โครงสร้างด้านหน้าถูกออกแบบมาโดยไม่มีช่องระบายอากาศแบบรถยนต์ทั่วไป ด้วยเทคโนโลยีขับเคลื่อนไฟฟ้าแบบเต็มระบบที่ไม่ต้องการระบบระบายความร้อนมากนัก ส่งผลให้การดีไซน์ลื่นไหลไร้รอยต่อ และแน่นอนว่าโลโก้ Micro ตรงกลางกระจังหน้าก็สว่างเรืองรองด้วยไฟเลดสีฟ้าเช่นเดียวกัน แต่สิ่งที่ดึงดูดสายตาไม่แพ้กันก็คือด้านหลังของรถ ด้วยเส้นสายไฟท้ายที่ทอดยาวจากซ้ายไปขวาอย่างสมมาตร เสริมด้วยเส้นขอบไฟเลดแบบสามมิติที่ดูคล้ายกับยานแม่ในหนังไซไฟยุคใหม่ ทำให้ผู้พบเห็นถึงกับต้องหันกลับมามองอีกครั้ง ยิ่งมองยิ่งรู้สึกว่านี่มันไม่ใช่แค่รถ แต่มันคือประสบการณ์ของอนาคต เมื่อก้าวเข้าไปในห้องโดยสารของ Micro สองพันยี่สิบห้า ความประทับใจยิ่งทวีคูณแผงคอนโซลถูกออกแบบแบบไร้ปุ่มแบบดั้งเดิม ทุกอย่างควบคุมผ่านหน้าจอ OLED แบบสัมผัสที่โค้งรับกับมือระบบอินเทอร์เฟซทำงานด้วย เอ ไอ อัจฉริยะที่สามารถจดจำพฤติกรรมของผู้ขับขี่ได้ พร้อมกับการปรับแสงระบบเสียงและอุณหภูมิให้อัตโนมัติตามอารมณ์ของผู้โดยสาร เบาะนั่งถูกบุด้วยวัสดุรีไซเคิลระดับพรีเมียมที่ให้ผิวสัมผัสเหมือนหนังแท้แต่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม พร้อมฟีเจอร์นวดหลังปรับอุณหภูมิและระบบเลื่อนอัตโนมัติที่สามารถจดจำท่านั่งโปรดของผู้ใช้งาน อีกหนึ่งไฮไลท์ของ Micro สองพันยี่สิบห้า คือระบบ Zero Gravity Mode ซึ่งจะปรับเบาะให้อยู่ในตำแหน่งที่ช่วยลดแรงกดทับตามแนวกระดูกสันหลัง เหมือนกับที่นาซาใช้กับนักบินอวกาศ ช่วยให้รู้สึกเบาสบายแม้ขับรถเป็นเวลานานหลายชั่วโมง ทางด้านสมรรถนะ Micro สองพันยี่สิบห้า ใช้ระบบมอเตอร์ไฟฟ้าคู่ Dual Motor เอ ดับเบิลยู ดี ที่ให้แรงบิดมหาศาลแบบทันทีทำอัตราเร่งจาก ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย กิโลเมตร ชั่วโมง ได้ในเวลาเพียง สามจุดแปด วินาที แต่ในขณะเดียวกันก็ยังคงความนุ่มนวลในการขับขี่ที่เป็นมิตรต่อผู้โดยสารทุกวัย พร้อมระบบกันสะเทือนแบบ Active Suspension ที่สามารถปรับระดับความนุ่มหรือแข็งตามสภาพถนนได้แบบเรียลไทม์ แบตเตอรี่ขนาดใหญ่ที่ติดตั้งอยู่ใต้พื้นรถให้ระยะทางขับขี่ได้มากถึง เจ็ดร้อย กิโลเมตรต่อการชาร์จเต็มหนึ่งครั้ง พร้อมระบบชาร์จเร็วระดับ Ultra Fast Charging ที่สามารถชาร์จจาก สิบเปอร์เซ็นต์ไปถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ได้ในเวลา